ครั้งแรกเลยนี่
ในการ ครั้งแรก
ที่จะได้เห็น
นะครับ
ขออนุญาตครับ
เอามือลง ตรงนี้สัญลักษณ์ในแผนที่ก็จะมีบอกถูกไหมครับว่าเป็นจุดที่
ของซิมคือห้องจำลองการเดินเรือ ก่อนสิไปจับของจริงไหมดูเรือเป็นยังไงนี่อันนี้คือเขาจำลองเรือมาเลยนะจำลองอุปกรณ์ที่อยู่บนเรือมาหมดเลย สิ หาตำแหน่งเนี่ยเอาสมมติว่า คือเฮาสิไปนี่เห็นว่าเขาให้ตำแหน่งมานี่คือเฮาสิเอาเรือไปทิ้งสมอเนาะ คือเรือเฮาแลนมานี่เนาะรับรอง เอ่อ บี ที เอส สั่งเลยเฮาเอาเรือไปทิ้งสมอหมดเลยเขาสิให้ตำแหน่งมาพอให้ตำแหน่งเฮาก็
โอ้
จดใส่เนาะในยาม เดินเรือออกมาตรง
เราก็จะไปทางซ้ายคอยดูนะสังเกตตรงเสากระโดง หัวเรือ เห็นไหมใช่ใช่จะใช้แต่รถเอาไว้เวลาเรือสวนกันเอาไว้เวลาเจอเรือประมงเรือปลาเล็กๆที่เขาไม่มี
มาดู
สบายดีสบายดีครั้งแรกเลยนี่
ในการ ครั้งแรก
ที่ที่จะได้เห็น
ในของ โรงเรียนเดินเรือเนาะหลายๆท่านนี่คอมเมนต์มาแบบอยากเห็นนักเรียนเดินเรือหรือไหมการเรียน
อยากเห็น เอ่อก่อนก่อนที่บ่ต้อมสิประสบผลสำเร็จแม่นบ่ที่จะลงเรือต้องผ่านโรงเรียนนี้
อืม แม่การเรียนอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูห้องเรียนเนาะ
ไปไปไป
เพราะว่าเรานี่คือการฝึกทำให้เรามีตัวตนนะ
อ่า
นะมันต้องตั้งฉาก นะครับ
ขออนุญาตครับ
คิดยังไงถึงโรงเรียน
เออ
โรงเรียนนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่
อ่า
อ่าโรงเรียนนี้รู้จักได้ยังไง
ใช่ อ่า
โรงเรียนนี้รู้จักได้ยังไงเนาะ
แม่แนะนำ
ที่แนะนำ
ดีเด้ แม่อยากให้มีงาน ทำ
อืม
จะได้มีเงินเดือนสูงๆขอให้ประสบ
อ่า
อันนี้รุ่นไหนครับน้อง
ผลสำเร็จ ขอให้ประสบผลสำเร็จ
รุ่นสองครับพี่
รุ่นสอง
เด้อ
<laughs> ไปเที่ยวลาวทักมาได้นะครับ
ขอบคุณนะ
<laughs> ไปพักบ้านพี่นะ
พักตรงไหนล่ะ
เอ
เขตอะไร
่อ คำม่วน
คำม่วน
ใช่แขวงคำม่วนตรงข้ามนครพนม
จ้า
ครับของซิมคือห้องจำลองการเดินเรือ
โอเคเหมือนกัน
ก่อนสิไปจับของจริงไหม
เอ๊ะซีแมนมีแค่นี้เหรอครับ ของพี่เป็นเล่มเก่าเหรอ
ห้องปฏิบัติการนี่ซิมนี่
ห้องซิม
งาน simulator ก็คือ
สองหก
เจ้าเห็นว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์เป็นจอแล้วก็ห้องเราก็ขับเป็นของจริงเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่
อื
จะว่าแม่น
ม
นี่ใส่ไปแค่บางกอก
คลิปตลกคือที่ขับรถถัง
เป็นตัวอย่างนะ
เห็นว่ายูล่าแล้วที่ว่าเอา
แล้วก็ใส่
เออ
เอาพวงมาลัยเก่ามา
เออเออ
บางนา
เออแล้วเอาใหม่มาแล้วทำท่าขับเหยียบอันนั้นบ่แม่นอันนี้
เอ้ย บางกอกไทยแลนด์พูดผิด
เป็นแบบจำลองของจริงเลย
อืม โอ้เขาสิได้เบิ่งมันบ่นี่
นี่นี่นี่เครื่องจริงของจริงเลยนี่ นี่ อืมนี่ของจริงนี่
โอ้
นี่ขึ้นเรือแบบนี่ขึ้นในเรือนี่เป็นจังสี่เลยนะ
อืม
อ่าตั้งไหนไฟนะ
อันอันนี้เป็น
หลายๆท่านเนี่ยมักถามว่าดูเรือเป็นจังไหนนี่อันนี้คือเขาจำลองเรือมาเลยนะจำลองอุปกรณ์ที่อยู่บนเรือมาหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยนี่ อันนี้อันที่จริงนี่อันที่จริงนี่ตัวนี้บอแมนเดอร์ เครื่องมือถือถ่ายจะมีแค่ตัวนี้ ที่เป็นของในไทยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่าตัวนี้เขาหยอกออกมาที่จริงตัวนี้น่ะจะอยู่
อ่า เอ้าคือเป็นจังซี่ล่ะ
แปลกครับ อ๋อครับไปกด ไปกดไว้เด้อ
อืม โอเคไปจับอีก
แล้วเราจะไปกด อืม
อ่าแต่
จะลง
อ่าได้อยู่ได้อยู่
อ่าได้ได้อยู่หล่นลงหล่นลงแล้วจะบอกว่าการทำงานจังไหน
โอเค เออ
อันที่จริงเครื่องมือตัวนี้ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะอยู่ฝั่งในย่าม นี่
อืม
การเล่งรอบเล่งหยังรอบนี้จะอยู่ของเครื่องแล้วก็อยู่เทิงสะพานเดินเรือนะแต่สำหรับในไทย จะใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
อืม
อ่าหางเสือ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แบบเรดาร์เรดาร์ เอ็กดิตแผนที่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจังซี่หมดนะนี่ในแผนที่ที่อาจารย์สอนตัวนึงนี่
อืม
นี่ที่อาจารย์สอนตัวนึงเนาะ นี่ได้ที่เพิ่นใส่นี่
เมื่อกี้เป็นอะไร
เห็นบ่
หมายถึงเฉพาะสามจอนี้
นี่สมมุติว่า
จออื่นไม่เป็นไร
ฮะ
โอเคเดี๋ยวรอ
สมมุติว่าสิสิ หาตำแหน่งเนี่ยเอาสมมุติว่า คือเฮาสิไปนี่เห็นว่าเขาให้ตำแหน่งมานี่คือเฮาสิเอาเรือไปทิ้งสมอเนาะ เออเห็นบ่ตัวอย่าง เนี่ย นี่คือเรือเฮาแลนมานี่เนาะรับรอง เอ่อ บี ที เอส สั่งให้เฮาเอาเรือไปทิ้งสมอหมดเลยเขาจะให้ตำแหน่งมาเพราะให้ตำแหน่งเฮาก็
อ๋อ
จดใส่เนาะในยามจดใส่ว่าคือคันเด็ดล่ะคันเด็ดน้องคนนี้ล่ะจะเป็นคนรับวิทเอ่อรับวิทยุแล้วก็จดจดเพื่อกับในเอ่อหาตำแหน่งนะ
คือตัวนี้ภาพจำลองบ่นี่
กัปตัน แม่นจำลองเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยคือทะเล เป็นบอกเรื่องที่โยกทั้งสี่ละ
คือ บ่ บ่ต้องเอาอยู่จังกัน คือ บ่เตียงมาเบิ่งนี้นะคือจากภาพนี้ก็ยังอยากเวียนเวียนหัวละ
เอาอันนี้ก็คือเรื่องจริงอันนี้เรือลอยลำเด้เห็นบ่ขวางคลื่นเด้เห็นบ่
อ๋อ อ๋อ
เรือเรือเจาะไอ้ลอยขวางคลื่นแน่นอนมันนี่ก็สิโยกจังซี่ละนี่ นี่เรื่องจริงก็สิโยกจังซี่ละ
อ๋อถ้าเบิ่งในภาพคือยังอยากเวียนเวียนหัว
แม่น
แล้วบ่ต้องปรับตัวเองจังไดให้เข้ากับกันคือภาพแบบนี้นี่นะ
อ๋อเดี๋ยวก็ชินเองอันคนไปอยู่เรือเดี๋ยวก็ชิน
เปิดเฉพาะ
คัน คันเฮาอั่นอยู่ใหม่ๆนี่คือเป็นแน่นอนแม่นบ่
เอเอส
แม่น เรือลำนี้เนาะเขาสิเอาความจริงเรือลำนี้นะเห็นว่าเขาขนใบใบกังหันลมที่ไปลาวนี่เขาสิใส่เรือแบบนี้ละเรือสินค้าหมู่นี้ละ
อ๋อ
ที่เห็นว่าสิขน
ตัวนี้ภาพจริงบ่นี่
อันกังหันลม เอาเรื่องจริงล่ะแต่ว่าจำลองให้เป็นกราฟิกเนาะสามมิติ
อ๋อจำลองแต่ว่า แต่ว่ามันก็คือเป็นแบบซี้แท้
แม่น นี่คันเฮาอยู่ตั้งสะพานเดินเรือจังซี่เลยนี่อุปกรณ์ที่เห็นทุกอย่างนี่ นี่แบบนี้หมดเลย เห็นบ่
มา test ดูก่อนเดี๋ยวเดินหน้าเบา มาก
ตอนนี้เตรียมครับเลย
แม่เดินหน้ามองหน้า อันนี้ก็ ดูอาจารย์เนาะสมมติอาจารย์อาจารย์ที่เป็นกัปตันนะสั่งออกคำสั่งเนาะ
ขยับไหม
ที่จริง ที่จริงเนี่ยจะมีอีกคนนึง อ่าใช่ปะ เดี๋ยวไปดูวิธีการครับเขาเรียกว่า
Half ahead half ahead
Half ahead
ขยับไหม
Half ahead เดินหน้าครึ่งตัว แล้วก็ไปเรื่อยๆจะแลน วันนึงเรื่อยหยุด แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็จะมีนายยามเนาะยืนอีกคำอีกคนนึงใส่เครื่อง นายยามใส่เครื่องจะมีนายท้าย นี่ก็เป็นนายท้าย
หนึ่งสองศูนย์ one two zero cross
One two zero
คือเขาโยกไปกับเรือเลย
แม่
ตอนนี้
ในแต่เบิ้งเข็มนี่ สมมติเขาเป็นนายท้ายเนาะคนหนึ่งอาจารย์เราสั่งเนาะ course one two zero
Midship
Midship Midship ในฮาร์ดจะตรง
นี่คือเข็มนี้นะ one two zero
เราต้อง หันเข็มรับด้วย <laughs> ก็เป็นเรื่องจริง พยายามเนาะ
Course steady one two zero sir
One one five
ห้า one one five เข็มหนึ่งหนึ่งห้า
Steady on course one one five sir.
โอเค
ถ้า เสริมให้เนาะเวลากัปตัน สั่งเข็มเนาะเราต้องรับรับรับ แต่ว่าว่าเมื่อกี้สั่ง one one five นะน้องก็ เออ one one five ก่อน มาดูว่าเราได้ยินหรือยัง แต่ถ้าน้องไปอยู่ อาร์ ซี แอล ต้องเสียงดังฟังชัด เพราะว่า ไปหลายที่ล่ะ ไล่ลงเลย <laughs> สำรองไม่เอาเลยนะ ไล่ลงถ้าเสียงแบบ ถ้าอย่างไปเวียดนามนี่สุดยอดต้องเสียงดัง เวียดนามสั่งปุ๊บต้องตอบทันทีปั๊บอย่างเงี้ย ห้องจำลองตึกซิม อาคารซิม จำลองการเดินเรือ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นของจริงเลย นี่ มาถือผ้ามาเบิ่งตัวนี้
วันวันไฟเกม
ตัวนี้มันอย่างตัวนี้ จีพี
นี่
เอส
อ่า เอ เอส Navigator อ่า ตัวนี้ ให้เบิ่งเนาะ เข็ม
อืม
อันนี้คือทิศทางใน Cross over ground นี่เด้ตัวนี้เอิ้นว่า Cross over ground เนาะ เข็มที่แล่นอยู่ แต่ อี ที เอ นี่เรือบ่ทันได้ป้อนซื่อๆบ่ทันได้ป้อนว่าจุดหมายถึงฮอดไสอันนี้ อันนี้นะ แต่ว่า speed นี่ความเร็วเนาะ ความเร็วนี่ ความเร็ว สิบสองจุดสี่ อ่า เข็มป้อนก็จะอยู่ในนี่ล่ะ แล้วก็มันก็สิบอก อี ที เอ อยู่นี่ล่ะ วันเดือนปีว่าเรือเราจะถึงไสตอนไสจังซี้นะ
อืม
Full ahead เลยเกมทัวร์เนี้ย
นี่มาเบิ่งในการใส่เครื่องตู้นักเรียนนี่เดินหน้าเต็มตัว ถ้าคันเรื่องจริงก็จะมี คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นคนใส่เครื่อง
เห็นทุ่นไหม
ก็จะมีกล่องแม่นบ่กล่องซองเห็นบ่จะมีทุ่นขวามือเห็นบ่
ได้มาอยู่ในโรงเรียน ตัวจริงเลยพี่น้องกัน
ตอนเฮา สมมุติเจ้าเห็นทุ่นบ่น้อยๆนั่นสมมุติว่าเฮารายงานนะ
ลองไหมอ่ะต้อม
ครับ
ให้เพื่อนลองถือดูไหม
มาลองมึง
มาลองถือดูก็ได้มา
มา มา
ไม่เป็นไร
มาอ้าวลองเบิ่งลองเป็นนักเรียนมื้อหนึ่ง
เออถือเลยเดี๋ยวผมสั่ง
เออ
เดี๋ยวผมจะสั่งภาษาไทยนะ
อ่า
ถ้าผมบอก ขวาห้า ก็ต้องหักขวามาตรงเลขห้า
อ่า
อันนี้คือห้าองศา
ไปหม่องเลขห้า
ถ้าผมสั่งซ้ายห้าก็ต้องหักไปทางซ้ายเหมือนรถเรานี่แหละ
อ่า
ไอ้ห้ากับสิบเนี่ยมันเป็นองศาของเข็มองศาอ่าอ่ะลองดูนะ
อ่าลองให้บ่าวเตียงลอง
ตอนนี้เข็มทิศมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบดีกรีเนาะ
อ่า
หนึ่งร้อยสิบองศา เนี่ยสมมติเราจะเอาให้มันไปที่หนึ่งร้อยสิบห้าองศาเราก็ต้องหักซ้ายกลับไป อ่ะผมบอกหักซ้ายห้า หักพวงมาลัยไปทางซ้าย ให้เข็มตรงนี้ตรงที่เลขห้า
ถ้าว่าเตียงขับเรือท่านผู้ชม
อ่าโอเคอ่าแล้วหัวเรือเราก็จะไปทางซ้ายคอยดูนะสังเกตตรงเสากระโดง หัวเรือ เห็นไหมขยับเรื่อยๆเห็นไหมถ้ามันช้าก็ซ้ายสิบขยับไปที่เลขสิบองศา อ่าเห็นไหมหัวเรือเริ่มไปยัง
อ่า
เห็นไหม
ได้แล้ว
อ่าพอผมบอกหางเสือตรงก็กลับมาที่เลขศูนย์หางเสือตรง ปึ๊บเห็นไหมมันจะยังไม่หยุดทันทีเห็นปะเรือมันจะมีเลเวลจะไม่เหมือนรถเราเวลาเรากลับมันจะตรงเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่ พื้นฐานการถือท้าย การดูเรดาร์ เอส ดี อ่ะพวกนั้นอ่ะ จี พี เอส พวก Echo Sounder อย่างเงี้ย
อ่าต้องต้องได้ฮู้
เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำลึกเท่าไหร่
อืม
เราก็จะมาดูที่ Echo Sounder
อ่า นี่
Echo Sounder คือเครื่องหยั่งน้ำลึกเห็นไหม
นี่
เนี่ยตอนนี้คือถ้ามันเชื่อมกันอ่ะมันจะบอกเลยว่าน้ำตอนนี้ลึกกี่เมตร แล้วก็เป็นพวก เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส จะเป็นตัวชี้เป้าเรือเรา
เอเอส
สมมติเราเห็นเรืออยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ย เราสามารถไปคลิกที่เรือลำนั้นได้เลย
อ่ามันจะมีจุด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 
มันก็จะบอกว่า เรือลำนั้นห่างเรือเรากี่ไมล์ทะเล
ไปไหนมาไหนอีกก็จะบอกหมด
ไปทางไหน วิ่งไปด้านไหนเราจะรู้หมด มันจะสื่อสารกันง่าย เช่นอ่าเป็นอ่าสี่ layer ก็ได้ เนี่ยนะ
ในข้อมูลเนี่ยยกตัวอย่าง
ก็จะบอกหมด speed เรือ ความเร็วเท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้เรือเราวิ่งความเร็ว สิบสอง น็อต สิบสองจุดสี่ น็อต สิบสอง น็อตเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง น็อต หนึ่งไมล์ทะเลเนี่ยความเร็วเท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้าสอง กิโลเมตรใช่ไหมสมมติ สิบสอง
แปดห้าสองอืม
น็อต อ่าความเร็ว สิบสอง น็อต เราจะรู้เอา สิบสองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปดห้าสอง นี่ตอนนี้ความเร็วเรือเราอ่ะเท่ากับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นเราขับมอเตอร์ไซค์ไหม
ใช่
เวลาเราบิดไป ยี่สิบ อ่ะตอนนี้ความเร็วเรือเท่ากับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับว่า เรือเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะวิ่งได้ ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลเมตร เรือมันเลยช้ากว่ารถช้ากว่าเครื่องบินไง อ่าเพราะฉะนั้นเราเราวิ่งได้ประมาณนี้ ความเร็วเรืออยู่ที่เท่านี้ ก็จะบอกทุกอย่าง latitude longitude เราเอาไปพอดลงในแผนที่เราจะรู้ว่าเรือเราอยู่จุดไหน เนี่ยเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ
ใช่เราเตียงล่อง
อธิบายคร่าวๆคร่าว
ใช่เราเตียงล่องหา
ๆใช่
ตอนนี้เรายังบ่มีพื้นฐานก็
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
ยากอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้าถ้าถ้าไม่มีพื้นฐานมาฟังอ่ะก็จะงงๆหน่อย
เราต้องไปหาทฤษฎีก่อน
เออ
น้องๆก็ถึงไปเรียนทฤษฎีก่อน แล้วก็ถึงจะมาเข้าห้องนี้ถึงจะสามารถรู้ได้ว่ามันอุปกรณ์ตัวไหนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็น
คือ
ในท้ายนี่ต้องเบิ้งตัวนี้ <laughs> จะอยู่ตรงในท้ายเลยนี่เข็มนี่
อ่า
ใช่เข็มทิศไจโรเราจะอยู่ที่เข็มทิศเราก็จะมองว่าเข็มเท่าไหร่
ที่เขาตาม อ่า จะอยู่
อย่างเมื่อกี้ผมสั่งว่าให้อยู่ที่
จะอยู่ลงมาเฉยเลย
หนึ่งร้อยสิบองศาอย่างเงี้ยเขาก็จะถือประมาณหนึ่งร้อยสิบ
อ่า
หนึ่งร้อยสิบหนึ่งอะไรไม่เกินนี้
อ่า
คือทุกทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้คือในเรือแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
อ่ะหยุดเครื่อง stop engine
Stop engine. Stop engine, sir.
อ่าหยุดเครื่อง มันก็จะค่อยๆลงมา ถ้าเข้าญี่ปุ่นนี่จะเป็นแบบนี้ละ
อันนี้ร่องของโรสดัม
รถดำ
ใช่ไหม โรสดัม
ใช่ใช่เพิ่นให้อีกนะ
แต่ว่าทรงสไตล์สไตล์เรือฝรั่งเลย <laughs> ใช่สไตล์สไตล์ฝรั่งเลย
ใช่นี่มันเป็น General ไง ลำนี้ General Cargo เหมือนวีนัสเราอ่ะแต่นี่มัน สี่ระวังก็จะ เอ พี อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราเราใช้หางเสืออยู่ เราก็จะไม่ไม่เปิดตรงนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรนี่ก็เป็น horn horn ก็คือหวูดเรือ
บูด
แล้วเวลากดปุ๊บมันจะได้ยินเสียงไง อย่างเงี้ย
คล้ายๆกับแต่รถบ่
ใช่ใช่จะใช้แต่รถเอาไว้เวลาเรือสวนกัน เอาไว้เวลาเจอเรือประมงเรือปลาเล็กๆที่เขาไม่มี จี พี เอส เหมือนเรา หรือไม่มีสัญญาณวิทยุเราก็จะกดเตือนเขา
แบบ ส่งสัญญาณให้เขาว่า
ใช่สัญญาณให้เขารู้ มันจะ คือมันจะทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันหมดในในสะพานเดินเรือ
เอาพี่น้องก็ถ้าอยอยากรู้เลิกอยากรู้แท้อยากสัมผัสก็ต้องมาเรียน
ใช่ ใช่
ที่โรงเรียนนี้ได้เลย
ใช่ครับ
โรงเรียนสปีดี้
ใช่
เดินสปีด
การเดินเรือก็สามารถติดต่อจากที่ต้นรายการที่พวกเรา อ่าได้ได้ลงรายละเอียดไว้ให้ฮั่นเบอร์โทรเว็บไซต์ต่างๆก็ตามที่บ่แสงคำได้ได้ อ่าบอกไปในเบื้องต้นเนาะ
ทางมาถามบ่าวต้อมได้
จังใดก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเนาะ
ได้ครับขอบคุณครับ
สาม
แล้วก็
แล้วก็น้อง
สี่
ขอบคุณทาง
นักเรียน
อ่าน้องๆนักเรียนครับ
น้องเพิ่น ที่ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสเฮาอีกได้สัมผัสอ่าพวงมาลัยเรือเอาเว้าภาษาบ้านๆของบ่แสง
เป็นเป็นคนลาวคนแรกเลยที่ได้เออได้เข้ามา
เอ่ อ
ใช่ใช่ใช่น่าเป็นคนลาวคนแรกนะ
เบิ่งมาเห็น คนแรก
คนลาวคนแรก
เราไม่เคยมีคนลาวเข้ามานะ
แม่น
เพื่อนบ้านเข้ามาดูนะ
<laughs> คนแรกเลย
เออคนแรกเลย
อ่าก็ได้ได้บทเรียนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้จำแนกสัญชาติว่าเจ้าสิเป็นคนประเทศใดถ้าสนใจอยากเรียนก็สามารถสมัครเรียนได้เลยเนาะ
ใช่
อ่าก็จบ อ่าชั้นมัธยมอ่าจบมปลาย
มัธยม
ใช่ใช่
ปริญญาตรีก็ได้
แต่ปริญญาตรีอะไรได้หมด
อ่า เริ่มต้นที่ม หก ขึ้นไป
ว่าแต่ความมักเนาะพี่น้องก็ลองมาลองเบิ่งพี่น้องทางฝั่งลาวก็ดีฝั่งไทยก็ดีที่ได้เบิ่งคลิปว่าจะกลับในครั้งนี้ก็ขอเชิญเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าขอบคุณหลายๆ
คร
ครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ ครับ จะได้เห็น เออนี้ได้อยู่
จะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์
ได้
โซเชียลมันพรุ่งนี้เขายังสู้เราก็
พี่ครับเดี๋ยวนั่ง มุมไหนเดี๋ยวพี่ดูมุมกล้องก่อน
สู้ได้ มันต้องพ้นไปสักได้สักวันหนึ่ง
เดี๋ยวน้องเออน้องขยับอีกนิดนึงก็ได้ อ่าก็จะได้เห็นพี่ด้วย อ่า โอเค โอเคอ่ะ อ่าโอเค ประมาณนี้แหละ จะได้ เออได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วโอเคไม่ไม่เห็นหมดทุกคนอยู่แล้วเนี่ยนะดูดูดูข้างหน้านี่เห็นหมดทุกคน
สองสองคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ ว้าว มาท่านผู้ชมวันนี้จะมากินข้าวกับน้องๆนักเรียนเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนโรงเรียน แต่ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งอ่ะ จะ รุ่นที่หนึ่งก็ไปอยู่กับน้องๆมาแล้ว <laughs> เมื่อเดือนตุลา แต่รอบนี้ แวะเขามายามโรงเรียน นี่มากินข้าวกับน้องๆ ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะถามว่าน้อง ชื่ออะไรบ้าง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใครโทรมาเนาะ ฮัลโหลครับ
เลยบอกแม่เป็นโรคเบาหวานแล้วมีลูกเก้าคนเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ก็เลย
เขาเรียกว่ากาเก็บคนใหญ่
ครับ เดี๋ยวโทรกลับด้วยครับเด้อ ครับผม ครับแมน เอ่อกลับมืออื่นครับติดกลับมืออื่น ครับ
เขามาเป็น
ก็
เขาก็ตี
ไปเรื่อยๆไหมครับเพราะว่าผมนี่ไปเฮ็ดธุระหมองนั้นก็หาที่พักไปเรื่อยๆไหมครับเพราะว่ามื้ออื่นผมจะไปทางจังหวัดตากจังหวัดตราด
น้องเลี้ยงอะไรเงี้ย เขาก็ปีนมาแล้วเขาก็เวลาเขาหาศีรษะปุ๊บเขาถามว่า ขาเป็นอะไรถึงได้แตก ก็บอกแม่ตีหนูไง
ครับผมครับ
เขาบอกเขาจำไม่ได้ เออจะเลี้ยงน้องมาก็
แมนแมนครับอยู่สมุทรปราการครับ
เลี้ยงหลานด้วยบางทีก็เข้าห้องน้ำก็ต้องเอาน้องข้างหนึ่งเอาหลานข้างหนึ่งเข้าห้องน้ำ
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครดู
แรงก็ได้ครับแรงแรงก็ได้แรงแรงก็ได้ครับ
แล้ว เขามามีอีกคนหนึ่ง
แรงแรงว่าจะไปแถวบางเอ่อแถวสมุทรปราการบางตัวครับ
ตัวเล็กอีกคนหนึ่ง ก็เลี้ยงมามาสามคน
ครับผม อ๋อครับครับครับโอ้พอดีเลยแรงแรงก็ได้ครับ
วันหนึ่งอยู่ดีมีสามีเฉย เกิดอะไรขึ้น
ครับผมครับครับครับ
ก็ ไปทำกับร้านต้นไม้
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ไปนอนแล้วก็เปิดหน้าต่างร้อนอ่ะ
นี่ เดี๋ยวถามน้องก่อนนี่ชื่ออะไรน้องเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าใคร
ชื่อปันครับ
ชื่อปั่นน้องอ่ะ
ปีนเหรอปีนเข้าหน้าต่างเหรอ
<laughs> อ๋ออยู่อยู่จังหวัดอะไรกันเนี่ยแต่ละคน
มาจากประจวบ
นี่ประจวบน้องโคราช
ผมว่าโคราชนะครับ
โคราช
ผมขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเหรอ
แมนครับ
อ๋ออำเภอไหนอำเภอ
น้ำพองครับ
น้ำพองโอ้น้ำพอง คนอีสาน
ร้องเรียกหลาน
เป็นจะได้จังอยากมาเรียนโรงเรียนเดินเรือโรงเรียนนี่คือเลือกโรงเรียนนี่ซะอ่ะ
หลักๆเลยเงินครับ
อืมไม่แต่ว่าโรงเรียนเดินเรือนี่ก็จะมีอยู่หลายโรงเรียน
อันอันอื่นมันเป็นแบบสี่ปีไหมครับแต่ว่าอันนี้มันระยะเวลามันแค่เก้าเดือน
อ๋อแมนแมน แมนแมนอยู่
เราเข้าฝึกแค่ปีหนึ่ง
แมนเพราะว่าที่นี่ ในเอาง่ายๆในบรรดาแบบถ้าเราแบบมาเลือกโรงเรียนนี้เนาะแต่ถ้าหลับถ้าลูกเรือเด้ ก็เลยอย่างลูกเรือนี่เงินเดือนที่เนี่ยสูงมากจ้างสูงกว่าที่อื่น ครึ่งหนึ่งเลยล่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ถ้า officer เนี่ย ก็จ้างแพงแต่ที่นี่อาจจะจะต้องไล่จากลูกเรือก่อน อ่าเราต้อง ไล่จากเรือขึ้นไป แต่สตาร์ทมานี่ บอกว่าเยอะ เพราะว่านักเรียนที่ไปอยู่กับพี่อะ ได้เดือนหนึ่งอ่ะ อย่างมุดไปทำงานอ่ะเงินเดือนพันเหรียญเอ็กต้าอีกสามสี่ร้อยโอ้โหได้พันสามแล้ว
ที่อยู่
บางเดือนได้ห้าร้อย
ที่อยู่เรือ
นี่แหละ เป็นฝรั่งอยู่ที่เป็นฝรั่งอยู่นี่แหละ
ไม่ที่ ซี ดับเบิลยู ไง
อ่า เป็นฝรั่งนี่แหละ เพราะว่าน้องๆจบไปยังไงก็ต้องไป ไปฝึกกับพี่อยู่แล้ว เมื่อน้องลงเรือไปยังไงก็ต้องไปอยู่กับฝรั่งก่อนสามเออ ปีหนึ่งเลยล่ะ
ร่างทรงหมาเหรอคะ อย่างนี้พูดถูก
เพราะว่าอย่างรุ่นหนึ่งถึงรุ่นเก้านี่ ไปอยู่กับพี่หมด แม้แต่ไอ้บิ๊กนี่เพิ่งขึ้นมาเนี่ยก็อยู่กับพี่นะไอ้บิ๊ก
เอาพีบีเนี่ยเหรอฮะ
อ่าแดกมันทุกวันนะอยู่เรือนะเว้ยกัน ไอ้นี่แล้วมีไอ้ลังอีก ไอ้ลัง ลังอยู่ห้องเครื่องเรียนปากเรือก็อยู่ห้องเครื่องตำแหน่งพาน อย่างไอ้บิ๊กนี่ด่ายิ้ม ยิ้มอย่างเดียว
เคยขนาดของขึ้นเพราะว่าโดนแย่งที่จอดรถ พอรถเปิดปั๊บ เป็นหน้าร้านหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นอ่ะลูกแกมันเป็นบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย ของตักขาตอนนี้แม่รู้เรื่องกับแก
ถ้าอยู่เรือค้าก็ถ้าของ ที เอส ซี ซี นี่จะเอ็กต้าดี แต่ถ้าอยากสบายก็คอนเทนเนอร์ไม่เหนื่อย กินดีอยู่ดี
และ General
คอนเทนเนอร์ General นี่เรือมันไม่ค่อยใหญ่ มันก็ดีแต่ถ้าเราไปเอาเงิน ไปโกยเอาเงิน เพราะว่าค่า ค่าล้างระวาง ล้างระวางค่าเอ็กต้าอะไรต่างๆอ่ะ ค่าเก็บไม้อะไรก็เหมือนเราไปทำงานเป็นกรรมกรนั่นแหละ แต่กรรมกรอยู่กลางทะเลอ่ะแต่ค่าตอบแทนอ่ะ มันสูง แต่ค่าเด่นอาจจะเหนื่อย ต้องทำใจเพราะว่า เราไปฝึกงานไง เราไม่ใช่ไปเป็นพนักงาน อย่างเราไปฝึกงานเนี่ย หนึ่งคุณต้องตื่นมาซาวน้ำ ถ้าอย่างอยู่อย่างของเนี่ยที่เรือที่เรือของ ที เอส ซี ซี อยู่อ่ะ
เรื่องแล้วเขามาพาดหน้าต่าง
เรือค้าเนี่ยต้องซาวน้ำทุกวัน
จาก คือที่ ตั๊กก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันใช่ไหมคะ
แต่เช้าเนี่ย แล้วก็แปดโมงกินข้าวแล้วก็ทำงาน
ก็รุ่นรุ่นกัน
ถ้าทำงานเสร็จเวลาเทียบเรือออกเรืออีกอะเหนื่อยหน่อย อืมเพราะสนิมทาสีทำเหมือนกันหมด เย็นมาหกโมงหกโมงเย็นนี่ขึ้นสะพาน
ก็คือเราท้องแล้ว
อืม ขึ้นสะพานไปไปเรียนอีกทุกวันอะ
ปล้ำอะค่ะ
กะต้นเรือ
ไม่บอกใคร
จนถึงสองทุ่ม
แล้ว
คือเวลาพักผ่อนอาจจะน้อยกว่าเขาอยู่แล้ว คนที่เป็นคาเด็ต แต่อย่าลืมว่าเรามาฝึกงานกันนะ ฝึกงาน
แต่แต่อยู่ในช่วงอายุที่กำลังแบบเป็นวัยเรียนใช่
จะเหนื่อยกว่าเขา เงินเดือนน้อยกว่าเขา
ก็คือบอก
แต่ถ้าฝึกไม่ผ่านเขาก็ส่งกลับบ้าน <laughs> ไม่เอา เอาคนที่มีมีเยอะอยู่
แล้วเขาก็ พี่ชายเขาก็เลยพามารับผิดชอบ